สวัสดีครับ ในบทที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การสร้าง บ้านนะครับ แล้วก็สร้างเหตุการณ์เบื้องต้น ว่าเราจะ เข้าไปสร้างเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นั้นได้ยังไงนะครับ วิดีโอม้วนที่แล้วนะครับ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับว่า เราเข้าออกบ้านยังไง แล้วก็สร้างจุดวาร์ปนำจุดวาร์ปที่เราได้เนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์นะครับ ในการเคลื่อนย้าย ตัวละครเข้าไปจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แล้วก็เราได้สร้างตัว เขาเรียกว่าตัว actor นะครับ ซึ่งให้ตัวเอกนะเข้าไปคุยแล้วก็มีข้อความขึ้นมา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำให้ เหตุการณ์นั้นๆหายไป อย่างสิ้นเชิงนะครับ เมื่อเราเซฟเกมปุ๊บให้มันหายไปเลย แต่ถ้าเรา มามันจะมีสองแบบครับก็คือ ทำให้มันหายไปแต่ว่าไม่หายไปถาวร อ่าโอเคนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเหมือนเดิม ที่ผมพูดค้างไว้เมื่อวิดีโอชุดก่อนก็คือผมสร้าง map มาแล้วประมาณสาม map นะครับก็จะมี map เริ่มต้น มีการวาร์ปให้ นะครับ แล้วก็จะมี map ที่สองที่เป็นสนามหญ้า แล้วก็จะมี map ที่เป็นบ้านนะครับ ไฟกระพริบได้ แล้วก็มี มีแม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้แม่หายไปนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยว่าการจะทำให้เหตุการณ์ นั้นๆหายไปโดยที่ว่าตัวเอกพูดจบแล้วปุ๊บแม่หายไปเลยทำยังไงนะครับ อ่าง่ายๆเลยครับ สมมุติผมลองสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาเป็นพ่อก็ได้ สมมติผมสร้างไปตรงนี้นะครับ คลิกขวา ไปที่ สร้างเหตุการณ์ใหม่ ผมจะเลือกวัตถุนะครับ เป็นตัวละครที่ดูเหมือนพ่อขึ้นมา เอาพีเพอร์แหละคนนี้ก็ได้ โอเค นะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ก็คือลักษณะของตัวละครตัวนี้ให้ยืนอยู่เฉยๆ ไม่ต้องย่ำเท้านะครับ รูปแบบก็คือแบบฟิตนะครับ ก็คือให้มันอยู่กับที่ ความเร็วก็ normal หมด ตำแหน่งนะครับ ยืนอยู่ตำแหน่งเดียวกับฮีโร่ก็คือ same as character โอเค อันนี้ก็คือเงื่อนไขของเหตุการณ์นะครับ คือต้องกดปุ่มก่อน จะไม่ให้เป็น อ่าจะจะไม่ให้แบบว่าเดินเข้าไปแล้วชนแล้วพูดเลยไม่เอานะครับ อ่าผมก็จะมาสร้างเหตุการณ์ก่อน คลิกขวาแทรก ผมก็ไปที่แท็บที่หนึ่งนะครับ ไปที่แสดงข้อความ ผมก็จะ เลือกหน้าตาของพ่อขึ้นมา อ่าสมมติในนี้ สมมติพิมพ์อะไรก็ได้ครับ สวัสดี อ่า สวัสดีครับ ลูก นะประมาณนี้ ตกลงนะครับ ผมได้เหตุการณ์พ่อมาแล้วหนึ่งอัน ทีนี้ผมจะให้ อ่าก่อนก่อนอื่นเลยแล้วกันคือบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราอยากให้ตัวเอกมันคุยตอบโต้กับ ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยทำยังไงนะครับ เราก็แค่สร้างเหตุการณ์ที่เป็นกล่องข้อความให้มันดูมันตอบโต้กันเฉยๆนะครับ อย่างเช่น ผมให้มันคุยกับพ่อเนี่ย พ่อบอกว่าสวัสดีลูกต่อไปผมจะให้ตัวเอกตอบครับ ผมก็แค่ สร้างเหตุการณ์แสดงข้อความมาอีกบรรทัดหนึ่งคลิกขวานะครับ ตรงบรรทัดที่ว่างๆนะ แทรกนะครับ <coughs> จากนั้นผมก็ไปที่ แสดงข้อความนะครับ ผมก็เลือกหน้าตัวฮีโร่ขึ้นมา ก็คือตัวเราที่เราเริ่มเกมนะครับ สมมติผมจะพิมพ์ว่าเออ สวัสดีครับลูกอ่ะผมจะพิมพ์ว่า สบายดีไหมนะครับ สบายดีไหมพ่ออะไรเงี้ย นะครับอ่ะกดตกลง เสร็จแล้วพ่อก็จะตอบฮีโร่ว่าสบายดีนะครับผมก็จะแทรกเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง แสดงข้อความก็เลือกหน้าพ่อมาใหม่ เนี่ยครับไม่มีอะไรยากก็คือสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาแบบนี้ อ่ะสบายดีครับอะไรเงี้ย นะครับ ทีนี้สมมติว่าหลังจากพ่อบอกว่าสบายดีครับแล้วผมจะให้พ่อหายไป นะครับ อย่างแรกก็คือให้เราสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับในอีเวนต์ของพ่อนะครับ อ่ะสร้างหน้าใหม่ขึ้นมา สังเกตว่ามันจะมีสองแถบเห็นไหมครับให้คุณมาแถบที่สองนะครับให้เรียนมาแถบที่สอง แล้วไปเลือกที่สวิตช์เฉพาะ นะครับ A เปิด ไม่ต้องเลือก B นะครับเลือก A นะครับโอเค จากนั้นไปที่กลับไปที่ตัวแถบที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาเพิ่มคำสั่งในคำสั่งของแสดงเหตุการณ์นะครับตรงนี้ คลิกขวาแทรก ให้เราดูในส่วนของสไลด์นะครับ เออสไลด์นะสวิตช์ <laughs> ก็ทีครับสวิตช์ สวิตช์ควบคุมเฉพาะตัวนี้นะครับคลิกเข้าไป ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับก็คือสวิตช์เฉพาะ A นะครับเปิดไม่ต้องไม่ต้องปรับอะไรมาก แล้วกดตกลง โอเค ทีนี้เรามาลองครับ กดโอเคออกมา อ่าเซฟเกม โอเค เนี่ยเรามาลองเล่นเกมดูปึ๊บ อ่ะเข้าบ้านก่อนนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าบ้านละ อ่ะคุยกับแม่ก่อน โอ้ จะไม่คุยกับแม่ก็ได้นะครับคุยกับใครก็ได้ สวัสดีครับลูกนะครับลูกไปตอบว่า สบายดีไหมพ่อ นะสบายดีครับปึ๊บ หายไปนะครับทีนี้ผมจะลองเซฟเกมดู อ่า เสร็จแล้วผมก็ปิดเกมนะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองเข้าไปอีกรอบนึง จะให้ดูว่าเหตุการณ์หายไปหรือเปล่า นี่ปึ๊บ continue นะครับ อ่าสังเกตว่าเหตุการณ์ของพ่อหายไปแล้วนะครับ พอผมเดินออกบ้าน ผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งอ่ะพ่อหายไปแล้ว ถ้าเราไม่ใช้ตัวสวิตช์เฉพาะในการควบคุมนะครับ พ่อจะอยู่ที่เดิมครับ <laughs> ไม่ว่าเราจะเซฟเกมเข้าเกมมา หรือจะเดินออกบ้านเข้าบ้านพ่อก็ยังอยู่ที่เดิม นะครับ ถามว่าแล้วเอาแล้วมันจะไม่ไปกวนกับตอนที่เราเล่นเกมใหม่ๆแล้วไม่กวนครับ ลองดูก็ได้ เข้าให้ดูอีกรอบ <coughs> เนี่ยลองเข้าแบบ new game นะครับ ตึ๊ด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 เข้าไปละ โอ้ <laughs> ขออภัยครับ สบายดี สวัสดี สบายดีไหมนะครับ หายไปแล้ว ออกมา เข้าไปไหม เห็นไหมครับ มันจะไม่กวนกัน นี่ อันนี้คือการสร้างเหตุการณ์ที่ให้เหตุอ่า สมมติเรามีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์นึงเนี่ย อยากจะให้มันทำเราทำไปแล้วแล้วก็จบนะครับ ทีนี้มาถึงเหตุการณ์การเข้าฉากต่อสู้บ้างนะครับ ง่ายๆ สมมติผมจะเลิก ผมจะเลิกให้มีปีศาจในบ้านอย่างนี้อยู่นี่หนึ่งตัว อ่า ผมก็สร้างเหตุการณ์ใหม่ สมมติผมเลือกช่องนี้นะครับ คลิกขวาสร้างเหตุการณ์ใหม่ ผมก็เลือกวัตถุครับ ที่มันดูเหมือนปีศาจสักตัวหนึ่ง เอ่อ evil นะครับ สมมติเอาเป็นชายผ้าคลุมแล้วกัน อ่า อาจจะย่ำเท้าก็ได้ครับ ให้ดูนี่หน่อย ผมก็ตั้งเป็น normal หมดนะครับ <coughs> อ่ะ button นี่แหละนะครับ same as selector ผมก็จะให้ชายผ้าคลุมเนี่ยคุยอะไรสักหน่อยนึง เนี่ยผมก็หา actor มา ชายผ้าคลุมเจอพอดี อาจจะบอกว่าฮึฮึฮะฮะฮะก็ได้ ฮึฮึฮาฮะฮาฮาโอเค นี่ก็ได้ อ่ะแค่นี้ครับ พอมันคุยเสร็จปุ๊บฮีโร่อาจจะถามว่าหัวเราะอะไรเงี้ย อืม ขำอะไรนักหนาเนี่ยประมาณนี้ขำอะไร ขำอะไรนักหนาอ่ะ เสร็จแล้วให้มันเข้าสู่ฉากต่อสู้นะครับ อ่า การเข้าสู่ฉากต่อสู้ก็คือ เราก็แค่แทรกเหตุการณ์ใหม่เข้าไปครับ คลิกขวาที่บรรทัดบ้างนะครับ <coughs> เสร็จแล้วไปที่แทรกเหมือนเดิมนะครับ อ่า เข้าสู่ฉากต่อสู้ก็คือเราจะไปในแถบที่สามนะครับ จะมีฉากควบคุมฉากต่อสู้ ฉากควบคุมระบบ ให้เรามาดูในส่วนของเอ่อคำสั่งฉากต่อสู้นะครับ มันจะมีบอกว่า เอ่อ แปลงร่าง อ๋อ โอเค เดี๋ยวดูนะผิดหรือเปล่า ฉากต่อสู้ ฉากต่อสู้ สักครู่นะครับ ผมหาไม่ค่อยเจอ อ่ะอยู่ในนี้แหละ เออ นี่ไง <laughs> อยู่ตรงนี้ครับ ขออภัย อยู่ในแถบที่สามนะครับคำสั่งควบคุมฉากต่อสู้ ควบคุมฉากนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ เข้าสู่ฉากต่อสู้ มันก็จะมีจำนวนของปีศาจให้เราเลือกนะครับ เราจะเอาไปอะไรโกเลมไหมอุ้ยไม่เอา <laughs> เพิ่งเลเวลเริ่มแรกนะครับ โกเลมก็ตายพอดี เอาสไลด์สองตัวแล้วกันนะครับ ตัวแปรนี่ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้เอาไว้เราเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นดีกว่า หนีได้หรือเปล่า ถ้าหนีได้คือเหตุการณ์ที่จบไปเลยนะครับ เราไม่หนีดีกว่า เราให้มันไปตามเหตุการณ์นะครับ เพิ่มเงื่อนไขการแพ้ไหมไม่เอา ครับ คือแพ้แล้ว over เลย หรือใครอยากจะเพิ่มนะครับ มันก็จะมีบอกว่าเพิ่มแล้วให้ไปเริ่มตรงไหน อ่า อันนี้ตกลงครับ โอเค กดตกลง ผมจะเซฟนะครับ ลองมารีวิวดู <coughs> เดี๋ยวบทต่อไปผมจะนำเสนอ อ่า ผมขอ continue แล้วกัน ง่ายดี เดี๋ยวบทต่อไปผมจะนำเสนอการเอ่อ การเพิ่มจำนวนตัวละครนะครับ และรับตัวละครเข้ากลุ่ม และพูดถึงฉากเริ่มเกมนะครับ ที่เป็นจอดำๆแล้วก็มีตัวหนังสือข้างล่าง อ่ะ สมมติผมเดินไปหาชายผ้าคลุมเนี่ย อ่า ฮึฮึหะหะหะนะครับ ถามอะไรนักหนา อ่า เข้าฉากต่อสู้ อ่า ตีเลยครับ เอ้ยเช นี่ โอ้ ดูเหมือนฮีโร่เราขี้โกง <laughs> สไลม์มีแค่สองตัวนะครับ สู้เลย นี่ โอ้จบแล้ว <coughs> โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ผมไม่ได้สร้างเหตุการณ์ให้มันหายไปเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่เดิม ถ้าเราอยากให้เหตุการณ์ตัวนี้เมื่อสู้เสร็จแล้วหายไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมคือ ไปเลือกสวิตช์เฉพาะ A นะครับ เหมือนเดิมก็คือเราคลิกขวาแก้ไขเหตุการณ์ สร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ในหน้าใหม่ของเหตุการณ์นี้เราก็เลือกเป็นสวิตช์เฉพาะ A เปิดนะครับ กลับไปที่หน้าหนึ่ง เราแค่ไปเพิ่มบรรทัดเนี่ยเหมือนเดิมครับ แทรกไปที่แท็บที่หนึ่ง สวิตช์ควบคุมเฉพาะนะครับ ตกลง แล้วก็ปิด นะ ทีนี้พอเราเข้าเกมปุ๊บมันก็จะสู้กันแบบเวลาเราชนะหรือ เวลาเราชนะหรือแพ้นะครับ มันอาจจะมีการหายไป <laughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งค่าไง โอเคครับ เดี๋ยว บทต่อไปผมจะพูดถึงการเพิ่มจำนวนตัวละครนะครับ เพิ่มจำนวนไอเทม แล้วก็การเริ่มเกมแบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ